โอเคนะครับพบกับลุงชาญเช่นเคยนะครับเดี๋ยว ตอนนี้ลุงชาญจะมา tee off นะครับ ขว้างจานร่อนจาก tee off หนึ่ง tee off สอง tee off สาม tee off สี่ tee off ห้า tee off ถึงเจ็ดนะครับ ไปทีละ tee off นะครับ ทุก tee off จะ มี par ที่ par สามนะครับทุก tee off เลยครับ เป็นการง่ายทำให้ ระยะ ไม่ ไม่กดดันจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามลุงชาญ ขว้างดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ สวยมากครับ จานที่อ่า อ่า เก้าสิบกรัมสวยมากๆครับขว้างได้สวยมาก ลมวันนี้ไม่แรงจนเกินไปนะครับหนักพอดีเลยขนาดพอดี โอเคครับเดี๋ยวเราไปตามดูกันนะครับว่าตกที่ไหนบ้างแล้วก็ลุงชาญจะต้อง mark เอาไว้ว่า แต่ละอัน นะครับเพราะเพราะว่าจานร่อนแต่ละอันนี้จะ มีความแตกต่างของการเหินหรือการร่อนนะครับ เพราะฉะนั้นลุงชาญจะ mark เอาไว้นะครับเราจะได้จำเอาไว้ว่า จานร่อนอันไหนอย่าง Yellow River หรือ คัมเอเลียนหรือว่าอีกตัวหนึ่ง จะมีชื่อทุกตัวแล้วก็จะได้ mark เอาไว้นะครับเดี๋ยวเราไปตามกันดูครับ ครับเราไปตามกันดูว่า เป็นไงบ้าง อากาศวันนี้ใช้ได้ครับลมก็ไม่แรงจนเกินไปครับ สักประมาณ น่าจะสิบห้าประมาณ สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับ ฮะ Yellow River ตัวนี้ครับ นะครับก็ ฟางมา พาหนึ่งก็อยู่ที่ ห่างจาก ที่เอ่อตะกร้าก็ประมาณสัก เอ่อ สี่สิบฟุตนะครับสี่สิบฟุตนะครับ สี่สิบฟุตประมาณนะครับก็ใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้เดี๋ยวลุงชาญจะ mark เอาไว้นะครับ ว่าเป็นไงบ้าง โอเคครับแล้วก็ ลุงชาญจะต้องฟาง ไปที่ ต้อง mark แล้วก็ ครับ mark เอาไว้นะครับต้อง mark ด้วยตัวนี้นะครับตัว marker นะครับตัว marker แล้วก็ ขว้างไปที่ โอ้ลมกำลังมาพอดีเลย ขว้างไปหา ตะกร้านะครับ ถัดอยู่ถัดจากต้นไม้นี้ไปนะครับ โอเคครับใช้ได้ครับหน้าตะกร้าครับ โอเคครับทีนี้ตามมาที่ White Swan นะครับตัวนี้คือ White Swan นะครับ หงขาวนะครับหงขาว น้องหงขาวก็ถือว่าใช้ได้ครับร่อนใช้ได้ครับ นะครับ เป็นเจ้าของสถิติ hole in one นะครับหงขาวตัวนี้ นะครับ คือชื่อหนึ่งที่มีชื่อว่า hole in one นะครับ แปดสิบห้ากรัมครับ นะครับ หงขาวนะครับ White Swan ครับ White Swan นะครับหงขาว ร่นใช้ได้ครับ เดี๋ยวลุงชาญจะขว้าง mark แล้วก็ลุงชาญจะขว้างไปที่ตะกร้านะครับ โอเคครับอยู่หน้าตะกร้าครับใช้ได้ครับ เป็นพาสอง นะครับ โอเคมาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ชื่อ ฟ้าใสครับ ฟ้าใสฟ้าใสตัวนี้ ที่ใสก็เพราะว่ามองทะลุได้นะครับฟ้าใสนะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะครับ พอเรา mark เสร็จ พอเรา mark mark เสร็จนะครับเราก็ วางหาตะกร้าเลยนะครับ ให้ลงได้เลยก็ดีครับ ไม่เป็นไรครับไม่ลงไม่เป็นไรครับถือว่าพาสองนะครับ โอเคครับ แล้วก็มีโอเคมันอยู่หน้านี้หมดแล้ว นะครับ ตัวนี้คือคัมเอเลียนนะครับคัมเอเลียนนะครับ คัมเอเลียนนี้น้ำหนัก เรา mark ก่อนนะครับ คัมคัม mark แล้วก็ คัมเอเลียนนี้น้ำหนักอยู่ที่เก้าสิบกรัมครับ คัมเซเลียนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเล็งตะกร้านะครับ โอเคครับลงครับลงตะกร้านะครับสวยมากครับ ก็คัมเอเลียนนี้ สรุป ว่า เบอร์ดี้นะครับเบอร์ดี้ อ่าพาสามเราขว้างไปสองครั้งนะครับ ส่วนอันอื่นๆเดี๋ยวเราตามดูนะครับ เอ่อ มีน้องฟ้าใส แล้วก็มา โอเคเดี๋ยวเล็งน้องฟ้าใสลง เป็น อ่าพาสามครับ สามครั้งนะครับ น้องหงขาวครับ แล้วก็น้องน้ำใสนะครับมีฟ้าใสกับน้ำใสนะครับ มีสองอันนะครับอยู่คล้ายกันแต่น้ำหนักไม่เท่ากันนะครับเก้าสิบห้ากับหนึ่งร้อยนะครับ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยกรัมนะครับพอเรา mark เสร็จแล้วก็หยิบ เล็งไปที่ตะกร้านะครับ โอเคถือว่าลงครับ นะครับวิธีเล่นง่ายๆครับไม่ยากครับ เล่นจานร่อนนี่เล่นไม่ยากครับ เล่นง่ายๆ ขว้างมาตามที่เขากำหนดนะครับ ขว้างมาตามที่เขากำหนด สมมติว่าพาสามก็แสดงว่าต้องขว้างขว้างสามครั้งนะครับ ขว้างสามครั้งแล้วก็ ลงตะกร้านะครับแต่ถ้าเราขว้างสองครั้งก่อนก็แสดงว่าเราได้ คะแนนมาหนึ่งหนึ่งคะแนน มาเป็นหนึ่งเบอร์ดี้นะครับหนึ่งเบอร์ดี้หรือคือหรือ under par หนึ่ง under par นะครับก็คือเบอร์ดี้นะครับ นะครับ เล่นไม่ยากครับสนุกด้วยท้าทายด้วยครับ บางคนขว้าง ป้องเดียว hole in one เลยก็ได้ครับนะครับ นะครับ นี่ครับนี่คือกีฬา ดิสกอล์ฟจานร่อนครับ นี่ครับกีฬาจานร่อนกีฬาดิสกอล์ฟนะครับ สนุกครับสนุกครับแล้วก็ได้ออกกำลังด้วยเดิน เหมือนกอล์ฟอะครับ ได้เดินได้ได้เหงื่อนะครับ โอเคทีนี้เราจบที่ tee off หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป tee off สองกันนะครับ ลุงชาญจะให้ดู ก็ คลิปนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบกว่านาทีนะครับ นะครับ บรรยากาศสุดยอดเห็นไหมครับ บรรยากาศสุดยอด โอเคครับเดี๋ยวมาที่ tee off สองนะครับ นี่ครับคนก็เล่นออกกำลังกายขี่จักรยานนะครับเห็นไหมครับ อ่า มาที่ tee off สองครับ โอเคครับนี่คือ tee off สองครับ ใต้ต้นตะโกรู้สึก ครับ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวลุงชาญไปเอาธงมาวางก่อนนะครับ เราจะใช้ธงเป็น อ่า ตัวกำหนดเส้น อ่า เท้าของเราที่เราจะเดินอ่าขว้างไปนะครับเพราะว่า ถ้าเราล้ำเส้นไปข้างหน้ามันก็ถือว่าฟาวล์นะครับ นะครับนี่คือธงนะครับที่เราจะใช้ นะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากครับสุดยอด พี่ไดโนก็ยืนยิ้มอยู่นะครับ กับพี่กอซิล่านะครับ โอเคครับทีนี้เราเล็งจากจุดนี้ไปนะครับ วางธงนะครับ วางธงโอเค นี่คือจุดธงของเรานะครับ อ่าจุดธงของเรานะครับ จุดที่เราวางนะครับ อย่าให้มีก้อนหินหรืออะไรที่เป็นมาสะดุด นะครับเดี๋ยวจะเกิดอันตรายลื่นล้มนะครับเช็คที่ให้ดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลุงชาญจะวางกล้องนะครับแล้วก็ ให้กล้องถ่ายนะครับแล้วก็ลุงชาญจะขว้างนะครับ น่าจะเป็นเนินตรงนี้แหละครับ อันแรกจะต้องใช้ อันแรกน่าจะใช้ ไว้ หงขาวก่อนนะครับเพราะว่าหงขาวนี่ก็ร่นดีนะครับ เดี๋ยวใช้หงขาวก่อนนะครับว่า เพราะว่าลมมันร่อนดีมากนะครับ เหลือนิดหนึ่ง มากครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตาม เก็บจานร่อนกันนะครับดูว่าลงจุดไหนบ้างนะครับ ทั้งห้าจานนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ มาดูจานแรกกันนะครับ จานแรก หงขาวนะครับ White Swan นะครับ White Swan จานแรกนี่ มาลงห่างจาก จานร่อนประมาณเอ่อ นี่ครับหงขาวนะครับ มาลงห่างจาก ตะกร้าประมาณสัก ยี่สิบฟุตนะครับ ประมาณ หรือยี่สิบห้านะครับ ประมาณยี่สิบห้าฟุตนะครับ ประมาณยี่สิบห้าฟุตได้นะครับ โอเคแล้วก็มี เอ่อ Yellow River นะครับ Yellow River ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าๆนะครับ เอ่อคัมเซเลียนก็ คัมเซเลียนก็ ยี่สิบกว่าฟุตนะครับ มี น้องฟ้าใสนะครับ ฟ้าใสนี่มาได้ใกล้ที่สุดนะครับ ประมาณ เอ่อสิบฟุตได้นะครับสิบฟุตได้ ที่ไกลที่สุดก็น้อง เอ่อน้ำใสนะครับ น้องน้ำใสนี่ เบาหน่อยเพราะว่าโดนลมมานะครับ น้องน้ำใสนี่หนักประมาณ ไม่หนักเยอะนะครับ อ่า น้องน้ำใสนี่ ก็ น้ำหนักจะเบากว่า แล้วก็ ทำให้ ปลิวมาไกลหน่อยนะครับ เดี๋ยวลุงชาญจะ วางกล้องแล้วก็ อ่า เทคนะครับ เดี๋ยวนะครับ ได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ น้องน้ำใสไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูน้อง <coughs> หงขาวนะครับ ใช้ได้ครับ แล้วก็ตามมาดู Yellow River นะครับ โอ้โดนลมครับ โดนลมขึ้นเหินขึ้นเลยครับ เพราะว่าต้องระวังเรื่องลมนะครับ โอเคแล้วก็มาดู คำเซเลียนนะครับ ดูคำเซเลียนนะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับเกือบลงตะกร้าครับ เดี๋ยวดู น้อง Yellow River หน่อยนะครับ โอ้พ้นครับ โอเคครับ สรุปว่าลงไปทุกอันแล้วนะครับ มีพาสามหมดเลยนะครับ โอเคครับ ลุงชาญขอจบแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงชาญด้วยนะครับ ครับขอบคุณที่ support ลุงชาญครับขอบคุณครับ พบกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ